ทางเข้าบ้านนาป่าว่าน เมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซครับ แล้วก็เป็นบ่อนทางเข้าไปบ่อนท่องเที่ยววังน้ำเย็นครับพี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่มีวิวสวยงามครับ จะมีทุ่งหญ้าเป็นเดิ่นเลี้ยงงัวสวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวครับพี่น้อง มาอยู่เส้นทางชนบทสู่สถานที่ท่องเที่ยววิวหลักล้านครับ วังน้ำเย็นรีสอร์ทครับ เป็นทั้งที่พักและร้านอาหารครับ อาจจะไปชมบรรยากาศธรรมชาติงามๆ อยู่กลางป่าเขาหินปูนครับ อยู่ในเขตเมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซ ตอนนี้แม่นบ้านนาป่าว่าน อยู่ในเขตเมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซ เป็นหมู่บ้านที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามครับ อยู่ติดกับภูเขาหินปูนเลยครับพี่น้อง ทางขวามือทุ่งนาเขียวขจีครับ อีก 2.5 กิโลเมตรก็จะถึงวังน้ำเย็นครับ ซึ่งเป็นที่เที่ยวบนปูนและเส้นทางเดินลูปครับ เที่ยวชมธรรมชาติสวยงามในช่วงนี้มันดีต่อใจครับในการเดินทางครับ นี่คือสุดยอดเส้นทางธรรมชาติวิวหลักล้านสวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวที่บ้านนาป่าว่าน เมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซครับ สวยงามตลอดเส้นทางเลยครับ ร้านอาหารก็อยู่ติดภูเขาเลยครับพี่น้อง นี่จะเป็นเดิ่นเลี้ยงงัวของชาวบ้านครับ บางคนมีงัวเป็นร้อยตัวก็ได้ครับพี่น้อง สวยงามสุดๆ เลยครับ เดิ่นเลี้ยงงัวของชาวบ้านนาป่าหวานครับพี่น้อง วิวหลักล้านครับ สวยงามขนาด นี่คือสุดยอดทุ่งนา เดิ่นเลี้ยงงัวของชาวลาวครับ วิวเหนือคำบรรยายครับ สวยงามสุดๆ เลย งามขนาดพี่น้องเอ้ย สุดๆ ไม่ต้องมีอะไรมาปรุงแต่งครับ ธรรมชาติล้วนๆ เลยครับ งามคักอีหลีครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศพี่น้องครับ เด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ เดิ่นทุ่งนาที่บ้านนาป่าหวานครับพี่น้อง น่ารักครับ เด็กน้อยพากันเล่น วิถีดั้งเดิมของชาวลาวครับ ที่เมืองคำเกิด อ้ายขึ้นได้บ่ อ้ายขึ้นนำได้บ่
บ่ได้ บ่ได้
เป็นหยัง
อ้ายใหญ่โพด เย้ ขึ้นแล้ว
น้องชายจักปีแล้วสองคนนี่ฮะ จักปีแล้ว
13
13 ปีเนาะ มาเลี้ยงควายซุมื้อเลยวะ บ่ได้ไปโรงเรียนติ
ไป
ช่วงนี้ปิดเทอมวะ อ๋อ โดย มาเลี้ยงควายเนาะ จักโตควายเจ้าฮะ
30 ปลาย
30 ปลายโตบ่นะ ครึ่งบ่ได้บ่ แบ่งคนละครึ่งสินะ
บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้ปะ ควายดอนครับ ตัวงามๆ เด้ เขาก็งาม ทีขนาด เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็งาม วิวภูเขาก็แฮงงามพี่น้องครับ นี่คือสุดยอดบรรยากาศในการเดินทางมาเที่ยวเส้นทางเดอะลูป จากแขวงคำม่วนสู่แขวงบอลิคำไซครับ ทุ่งนาวิวงามเนาะอ้ายเนาะ คักขนาดเลยบรรยากาศหั้นนะ อันนี้มาหยัง ดำนาวะ
มาเลี้ยงควาย
โอ้ มาเลี้ยงควายเนาะ
ฉันชอบเดินป่า ขึ้นเขาเที่ยวธรรมช้าๆ ในฤดูฝนมันชุ่มฉ่ำ เดินตามทางรักของเรา เสียงน้ำตกกระทบหิน กลิ่นดินแสนสดชื่น แสงแดดหลอกผ่านหมอก ใจล่องลอยอยู่ในความสุข ไปหาความฝันกลางป่า กับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน เดินทางไปตามเส้นทางรักในธรรมชาติไม่หาย เสียงนกเพลงไพหวาน หัวใจมันหวั่นไหว ไปเที่ยวกลางป่าเขา ใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝัน อยู่กลางป่างดงาม ไปเที่ยวกลางป่าเขา ใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝัน อยู่กลางป่างดงาม ไปหาความฝันกลางป่า กับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน